1,999 แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อแชร์แล้วตามด้วยชีแรนและตามด้วยคำถาม ก้อยการเงินค่ะ ก้อยแชร์แล้ว อ่ะเดี๋ยวดูให้เจ้าการเงิน หาได้อยู่นะก้อยนะ เจ้ายังหาได้อยู่นะนะก้อยนะกดแชร์ออกไปแซ่ โอ้ การเงิน หาได้อยู่นะโอ แปมแปม แปมแชร์แล้วการเงินการเงินมีอุปสรรคเหลือเกินแปมเอ้ยนะ อุ้ย การงานมีอุปสรรคเยอะเหลือเกินไพ่หกดาบ นะอุ้ยนะ เอาเร็ว ฟ้าใสการเงิน เอาเดี๋ยวดูให้เจ้าฟ้าใสการเงินมีอุปสรรคนะฟ้าใส เจ้าต้องไปสวดพระคาถาเงินล้านเอื้อง30 ปี